ที่ยังไม่ได้พูดคุยเลย
เอาเหรอเอางั้นเราก็
ท่านเดียว
ผ่านเลยไหม
งั้นเราข้ามได้เลยนะฮะหยอกหยอกนะฮะเดี๋ยวเราจะคุยแบบทีเดียวเลยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขากำลังรันหมายเลขใหม่เข้ามาแล้ว
เราข้ามไปก่อน <laughs> อ่า ใช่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 
เอ อนะครับอ่ะดังนั้นนะฮะ
โอ้ ผมบอกเลยว่า
สุด
หาไม่ได้ที่ไหนอีกแล้วกับงานแบบนี้นะฮะ
ๆใช่ครับ นี่ฮะอ่ะคุณน้ำตาลมามอบให้ตัวเองเลย
อ่าขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
เอ๊
เ
เปิดเลยค่ะ
นี่อ่ะเช็คเลย
ชื่อเรื่องพรหมลิขิตค่ะ แสดงเป็นแม่กิจ
อ่า
นี่ รวมถึง มีผลงานที่เขาจะต้องเล่นด้วย
อ่าอ่าอ่า
มีเอ่อมือเปล่ามหาอุดนะคะกับอะไรนะ อ๋อรักได้หรือยัง
แล้วนะ
ยังรักได้หรือยังค่ะ
รักได้หรือยังอ๋อ
ที่
เขาตอบเขาตอบเกินนี่ไม่ได้นะ
ไม่ได้ใช่ป่ะ
ไม่ได้รางวัลนะแบบนี้เขาตอบเกินนะ
ไม่ได้เออผมว่าตอบผิดป่ะ
อะไรอ๋อนี่อ่ะเช็คเลย
ชื่อเรื่องพรหมลิขิตค่ะ แสดงเป็นแม่กิจ
อ่า
นี่ รวมถึง มีผลงานที่เขาจะต้องเล่นด้วย
อ่าอ่าอ่า
มีเอ่อมือเปล่ามหาอุดนะคะกับอะไรนะ อ๋อรักได้หรือยัง
แล้วนะ
ยังรัก